โอเคครับสำหรับ ในสวนของเรานะครับเราจะมีต้นมะนาวด้วยนะครับก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เราปลูกไว้บริโภคเองแล้วก็จำหน่ายนะครับสำหรับวันนี้ผม จะ มาแนะนำโปรโมชั่นนะครับของ มะนาวแป้นลำไพของสวนเรานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูผลก่อน มะนาวแป้นลำไพของสวนเรานะครับ ตัวผล ความสมบูรณ์นะครับตัวน้ำนะครับจะมีความสมบูรณ์แล้วก็ติดผลผลิตเนี่ยทั้งปีเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแป้นลำไพนะครับของสวนเรานะครับเอไม่ขึ้นเท่าไหร่อ่านี่นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้จะยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะครับผลเขาจะขยายได้ ใหญ่อีกกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะหาให้มันใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับนี่นะครับเจอละ นี่นะครับ น้องเขาจะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีผลที่ ค่อนข้างดีน้ำดีด้วยนะครับนี่เราได้มาแล้วนะครับ ดูนะฮะลูกนะครับ ดูตัวผลเขานะ นี่นะครับ ให้ดูก่อนผมโฟกัสกล้องก่อนนี่นะครับ ดูตัวผลนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยผลสวยมากนะครับเขียวสวย แล้วก็หอมมากนะครับ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคเจอละนี่ผมจะปอกให้ดูนะครับผมจะปอกให้ดูนะครับว่าตัวน้ำเขาเนี่ยมีความ ฉ่ำหวานขนาดไหนนะครับ อันนี้เราแกะมาสดๆเลยนะครับ นี่นะครับ หืม คือปอกเนี่ยกลิ่นเขาดีมากเลยนะครับกลิ่นหอมดีมากนะครับอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเขาก็น่าจะ ให้น้ำให้ ผลผลิตได้แบบเต็มที่มากๆเลยนะครับ แต่แต่ว่าตอนนี้เขาก็สุดยอดแล้วนะครับผมจะปอกให้ดูนะครับนี่ ครับ ตัวน้ำนะครับ นี่นะครับผมให้ดู ซูมอีกหน่อย นี่นะเดี๋ยวผมจะบีบน้ำให้ดูนะครับว่า ตัวเนื้อมะนาวเนี่ยเขาดีขนาดไหน ดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูน้ำกันนะครับ ผมบีบแล้วนะ ดูนะฮะ คือตัวน้ำเนี่ยเขาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ อันนี้แค่ ลูกเดียวนะ ครึ่งลูกด้วยซ้ำนะครับผมไม่ได้เอาแก้วมานะผมจะมีแก้วช็อตจริงๆเวลาผม test มะนาวในสวนเนี่ยผมจะผมจะเอาแก้วแก้วช็อตมาด้วยนะครับผมจะ test ครั้งละสิบผลนะครับผมจะ test ดูว่า ตัวน้ำเนี่ยมันประเมินได้ได้ได้ประมาณไหนนะครับ มันพร้อมเก็บหรือยังน้ำเนี่ยจะสม่ำเสมอนะครับ จากที่เรา ทำตัวเทสตัวผลชี้วัดนะครับ วันนี้นะครับผมทำโปรพิเศษนะครับ มะนาวเรา เอ่อ จริงๆแล้วก็ อยากจะแนะนำลูกค้าที่ซื้อเราประจำนะครับ ที่ซื้อเราทุกวันนะครับผมคือผมก็ลำบากใจอยู่เหมือนกันว่าจะทำโปรนี้ดีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเออก็จะลองดูสักหนึ่งปีหนึ่งรอบปีนะครับสำหรับ โปรเนี้ยจะเป็นโปรคล้ายๆกับต้นมะม่วงเรานะครับ เป็นโปรเหมานะครับ ก็คือ ผมจะเก็บมะนาวให้ทั้งปีเลยนะครับ เพราะว่าผลผลิตของมะนาวที่นี่เนี่ยออกทั้งปีนะครับ สำหรับมะนาวเหมานะฮะเก็บทั้งปีต่อหนึ่งต้นนะครับ ราคาเดิมราคาเดียวคือ แปดแปดแปด นะครับ แปดแปดแปด ได้หนึ่งต้นได้ผลผลิตทั้งปีนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ผลผลิตเยอะขนาดไหนนะครับ ก็เอ่อเราก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่า ตัวมะนาวที่คุณพี่จองเนี่ย จะได้ผลผลิตมากหรือน้อยขนาดไหน แต่ว่ารับประกันได้ว่ามีผลผลิตส่งให้ทุกเดือน หรือว่าสัปดาห์เว้นสัปดาห์แน่นอนนะครับ ได้กินมะนาวดีๆ คุณภาพดีๆแบบนี้นะครับ เป็นมะนาวอินทรีย์ได้กินตลอดทั้งปีแน่นอน ถ้าพี่เหมากันเข้ามานะครับ ผมทำเหมาต้น แปดแปดแปด ราคาเดียวนะครับ แล้วก็เอ่อราคานี้ผมไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือเปล่า หรือว่าจะได้ค่าดูแลหรือเปล่า ก็ขอให้เป็นโปรสำหรับ ลูกค้าประจำละกันนะครับสำหรับใครที่เคย กินเคยใช้เคย ชิมคุณภาพของสวนเราแล้วจะรู้ดีว่าเราดูแลแล้วก็เราใส่ใจลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับโอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรมะนาวเหมาต้นเก็บส่งให้ทั้งปีราคาเพียง แปดแปดแปด นะครับแล้วก็รายละเอียดอย่างอื่นก็เดี๋ยวผมจะ inbox แล้วก็ส่งรายละเอียดให้ทางแชทหรือในข้อความได้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ